หลังจากรัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ประกาศนโยบายเร่งด่วนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยหนึ่งในมาตรการที่สำคัญคือการนำโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้บรรดาชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเองตอนนี้ยิ้มรอแล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับการกลับมาของโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การบริหารของนายอนุทินนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยโดยนายนิพนธ์ศรีรัตการชัยพ่อค้าขายข้าวแกงกล่าวว่าเชื่อว่าหากมีการนำโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้อีกครั้งถือเป็นเรื่องที่ดีด้วยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าขายให้ดีขึ้นกว่าปัจจุบันทั้งนี้อยากฝากรัฐบาลชุดใหม่หากมีการฟื้นโครงการคนละครึ่งก็อยากให้เพิ่มยอดเงินในการใช้จ่ายค่ะ
ดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ครับ เพิ่มงบได้ก็ดีครับ อ่าฮะ
ปัจจุบันค้าขาย
ก็ได้เรื่อยๆนะตรงนี้ ถ้าเกิดมีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาก็โอเค ครับ
ด้านนางสาวมลิวรรณสุโนนคุณแม่ค้าขายข้าวแกงกล่าวว่าโครงการคนละครึ่งถือเป็นโครงการที่ดีซึ่งครั้งที่แล้วที่มีการนำโครงการนี้มาใช้ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นค่ะสามารถกระตุ้นการจับจ่ายทั้งคนซื้อและคนขายได้เป็นอย่างมากสามารถกระจายรายได้และลดภาระค่าครองชีพในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีค่ะจึงอยากให้มีการนำโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้อีกประชาชนทุกคนก็เรียกร้องอยากให้มีโครงการนี้อีกเชื่อว่าหากมีการนำโครงการคนละครึ่งมาใช้จะทำให้ค้าขายคล่องตัวมากขึ้นและยังช่วยลดค่าครองชีพให้กับลูกค้าได้อีกทางหนึ่งและดีกว่าโครงการอื่นๆที่มีมาด้วยค่ะโครงการคนละครึ่งถือเป็นโครงการที่สุดยอดมากขณะที่นายเสรีกิจเยี่ยมชัยภูมิพ่อค้าขายผลไม้กล่าวว่าอยากให้โครงการคนละครึ่งกลับมามากๆด้วยจะมีกำลังซื้อมากขึ้นคนซื้อกล้าใช้จ่ายมากขึ้นเนื่องจากปัจจุบันเศรษฐกิจเงียบเหงาเวลาจับจ่ายใช้สอยซบเซาและไม่มีอะไรที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาเลยหากโครงการคนละครึ่งกลับมา 100% เชื่อว่าการค้าขายจะดีขึ้นประชาชนทุกคนอยากให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้อีกทั้งพ่อค้าแม่ค้าก็จะมียอดขายมากขึ้นตามและจะไม่เงียบเหงาเหมือนที่ผ่านมาค่ะ
ดีมากเลย เพราะครั้งที่แล้วที่ทำมาโครงการคนละครึ่งอ่ะ work นะเศรษฐกิจ work พี่ว่า มันกระตุ้นการจับจ่ายอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะคนซื้อคนขายอ่ะใช่แค่เงินมันคล่องตัวเศรษฐกิจมันขึ้นอ่ะพี่ว่ามันดี รอบที่แล้วก็ทำมาดีแล้วก็ดีขึ้นพี่ก็อยากให้มีอีก ทุกคนก็เรียกร้องนะอยากให้มีเพิ่ม แล้วก็ ขายก็ดีขึ้นด้วย มันก็ช่วย เขาเรียกอะไรลดค่าครองชีพให้ลูกค้าได้ในระดับที่เยอะมากอ่ะดีกว่าโครงการอื่นเท่าที่โครงการที่มีมานะคนละครึ่งนี่คือสุดยอดละ ในความคิดพี่
อยากให้กลับมามากเลยครับ เพราะว่ากำลังซื้อมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นเพื่อนๆกล้าใช้จ่ายมากขึ้น ทีนี้เศรษฐกิจเป็นเงียบ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาเลย แต่ได้โครงการคนละครึ่งแน่นอน 100%ครับขายดีขึ้น เพื่อนๆทุก ๆ คนก็ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้ครับ เพราะว่ายอดขายเราก็มากขึ้นเพิ่มขึ้น อย่างน้อยไม่เงียบเหมือนที่ผ่านมาครับครับผม
ทั้งนี้สำหรับโครงการคนละครึ่งเป็นโครงการที่ประชาชนตอบรับ โดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ดำเนินการมา 5 เฟส รวมวงเงิน 234,500 ล้านบาท ในระหว่างปี 2563 ถึง 2565 ค่ะ เพื่อบรรเทาค่าครองชีพในช่วงโควิด-19